สวัสดีครับผม สวัสดีครับกับพายสำลีช้างน้อยเมืองอุทัยครับ ในช่องชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยนะครับ ก็พากัน เดินกินหญ้าข้างทาง นะครับ นี่ลูกเบนเบนเบนแมว นี่นะครับ ก็พากันไปเรื่อยครับ สัก สองสามโล นะครับ กินกันริมคลอง นะครับ ริมคลองริมทุ่ง บางที่ก็เป็นริมไร่นะครับ ไปกันเป็นทั่วไปกันทั่วครับ ไป ตั้งแต่ประมาณบ่ายสามนะครับ ตั้งแต่บ่ายสามแล้วครับ นี่จะห้าโมงแล้ว นี่เป็นมาลูก ไปจะห้าโมงแล้ว ก็มาคนเดียวไม่ได้ถ่ายข้างล่างเลยครับมาเลยไม่ได้เห็นสำลีเลยนะครับเนาะ ก็ได้แต่เห็นแต่ ข้างบนนะครับ เพราะมากันวันนี้ ขี่มานะครับ ไม่ไม่ได้เดินเลี้ยงอย่างวันก่อนนะครับวันก่อนเดินเลี้ยงคือมันใกล้บ้าน คือเราอยู่ข้างล่างได้ครับถ่ายได้ วันนี้ออกมาไกลหน่อยครับออกมาไกลจากบ้านหน่อย สองสามกิโลนะครับ เราก็เลยเห็นแต่ แต่บรรยากาศด้านบนนะครับ เนี่ย แบบนี้ นะครับ นะครับก็ ชมบรรยากาศกันไปครับพอดี